En êtes-vous sûr?
My Home เครื่องใช้ในใจคุณ
C'est chic.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมเนสึนะฮะในรายการ My Home My Heart นั่นเองครับผม วันนี้มาถ่ายรายการก่อนเข้ารายการเลยฮะ เช็คโซเชียลสักนิดนึงทั้ง Facebook และ Instagram ทุกหนทางที่มีโซเชียลของผมเพื่อนแท็กมาซะทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าวันนี้ฮะเขานัดกันไปกินขนมของหวานอร่อยๆ อาหารเยอะแยะมากมาย ไม่ได้ไปไง ติดงานไง เลยแท็กมายั่วไง แต่ไม่กลัวครับ เพราะงานผมวันนี้ผมสามารถทำทานเองได้ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ง่ายๆของ My Home และบอกไว้เลยว่าวันนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จเนี่ย ผมจะอัพทั้ง Facebook ทั้ง Instagram และทุกช่องทาง ผมจะแท็กกลับไปว่าผมทำกินเองง่ายๆที่บ้าน เพราะวันนี้ผมจะทำแพนเค้กครับ นี่เข้ากับหน้าตาแล้วล่ะ <laughs> น่ารักสุดๆ แพนเค้กแต่ว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเตรียมก่อนเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ของเรานะครับที่เราจะทำแพนเค้กเนี่ยอันดับแรกเลย แป้งแพนเค้กตัวนี้นะจ๊ะต่อด้วยเนี่ยท็อปปิ้งแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้างที่บ้านนะฮะวันนี้ผมเลือกเป็น1หน้าก็คือช็อกโกแลตหน้าที่2จะเป็นช็อกโกแลตกล้วยนะครับอีกหน้าหนึงจะเป็นเจ้าช็อกโกแลตตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำ3หน้าด้วยกันในวันนี้นะฮะมาลองทำง่ายๆครับตัวนี้เป็นพิมพ์ของมันจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์อยู่ที่บ้านจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ใช้ได้หมดนะครับเปิดพระเอกของเราก่อนไม่เปิดไม่ร้อนนะฮะแต่บอกได้คำเดียวครับเปิดแป๊บเดียว ปึ๊บ ไฟแดงขึ้น แป๊บเดียวไม่นานร้อนพร้อมทำครับนี่แหละฮะข้อดีของ My Home ของเรานะฮะ อ่ะจัดไปเลยครับ ตอนนี้นะฮะเราจะรอให้สำหรับแพนเค้กที่เราหยอดไปเนี่ยให้สุกนะครับแล้วก็หน้าอีกด้านนึงเนี่ยมีการเกรียมนิดนึงหอมๆนะฮะแต่ว่ารอไม่นานครับอย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ากระทะตัวนี้นะครับผมมีการเคลือบเทฟลอนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็หูหิ้วที่จับเนี่ยกันความร้อนครับสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถยกย้ายไปไหนก็ได้ไปทำนอกบ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทำเวลาไปต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันง่ายๆอ่ะระหว่างนี้ปึ๊บผมก็จะเจ้าตัวแรกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บร่อนร่อนร่อน เสร็จแล้ วเป็นยังไงล่ะครับนี่แหละครับแพนเค้กนะฮะที่ทำจากเจ้านี่พระเอกของเรานะฮะกระทะของ My Home นั่นเองนะครับมีเจ้ากระทะตัวนี้คุณก็สามารถทำแพนเค้กหน้าตาน่ารักสวยๆแบบนี้น่ารับประทานแบบนี้ได้ที่บ้านนะจ๊ะถ่ายก่อนถ่ายก่อนไม่ได้ นานๆทำสวยงามขนาดนี้ทีนะฮะแท็กและแชร์ลงเฟซอินสตาแกรมทุกอย่างที่เพื่อนๆผมยั่วผมมาเจอกันแน่นอนเพื่อนๆแต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับใครนะฮะที่อยากจะมีนะครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ที่บ้านนะฮะสามารถหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขานะฮะรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นมีติดบ้านไว้ดีที่สุดครับสำหรับอุปกรณ์ของ My Home นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับของรายการของเรานะฮะ My Home My Heart ผมขอตัวลาไปกินก่อน อันดับแรกเนี่ยอัพเสร็จอัพเสร็จกินอวดเพื่อนไปแล้วไม่เอาดีกว่าไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับบายแงบ
My Home เครื่องใช้ในใจคุณ